สวัสดีครับท่านผู้ชมครับพบกับช่องของเราอีกแล้วนะครับกับข่าวสารวงการบันเทิงเอเชียวันนี้นำพาท่านผู้ชมไปฟังข่าวสารของหนุ่มคนนี้ครับหวังอี้ป๋อหลายคนคิดถึงเขานะครับก็ตั้งหน้าตั้งตารอคอยซีรีส์ของเขาหลายคนแต่ว่าท่านผู้ชมจำภาพเหล่านี้ได้ไหมครับเนี่ยฮะเป็นโชว์ที่ร้อนแรงของหวังอี้ป๋อในรายการ Street Dance of China นะครับซึ่งในซีซั่นนั้นเนี่ยหวังอี้ป๋อสร้างปรากฏการณ์มากมายให้แก่รายการครับเรียกว่าเรตติ้งดีมากโชว์การเต้นที่ร้อนแรงในทุก stage ครับสุดท้ายแล้วหวังอี้ป๋อก็สามารถคว้าแชมป์มาได้ในครั้งนั้นนะครับซึ่งเป็นซีซั่นที่สามนะครับด้วยกระแสนี้ครับทาง Street Dance of China ได้ทำการเปิดตัวหัวหน้าทีมในซีซั่นที่สี่ออกมาในรายการ Street Dance of China นะครับปรากฏว่าคนคนนั้นคือหวังอี้ป๋อครับได้รับการประกาศชื่อเป็นหัวหน้าทีมคนแรกอย่างเป็นทางการซึ่งถือว่าเป็นเรื่องที่เซอร์ไพรส์แฟนๆจีนแล้วก็แฟนๆทั่วเอเชียเลยครับโดยหวังอี้ป๋อมาในลุคที่เท่มากนะครับโคตร cool เลยแล้วก็ดูทรงผมทรงใหม่หลากสีสันของเขานะครับเนี่ยใครทำแล้วจะดูดีดูหล่อดูเท่เหมือนหวังอี้ป๋อหาได้ยากมีการใส่ไฮไลท์ผมเข้าไปแล้วทั่วจีนตอนนี้มีการติดแฮชแท็กนะครับหวังอี้ป๋อ comeback Street Dance of China Season สี่มีแฮชแท็กสูงเกือบพันล้านครั้งนี่แสดงเห็นถึงความโด่งดังของหวังอี้ป๋อนะครับตอนนี้ถือว่าเป็นอีกครั้งที่แฟนๆจะได้ตื่นตากันอีกครั้งกับโชว์ของเขาส่วนหัวหน้าทีมคนอื่นๆนะครับที่จะเข้าร่วมในรายการต้องรอ confirm จากรายการว่าจะมีใครอย่างไรบ้างนะครับแต่แค่เห็นภาพหวังอี้ป๋อขึ้นมาเนี่ยเรตติ้งรายการน่าจะสูงเป็นประวัติการณ์อีกแน่นอนนะครับโอ้แต่ลุคแกนี่เท่จริงๆทั้งชุดผ้าหน้าผมครับอันนี้ก็เป็นอีกคนที่ต้องยอมรับว่าดูดีราวเทพบุตร <laughs> ต้องบอกอย่างนั้นเลยนะครับก็อย่าลืมเป็นกำลังใจให้หวังอี้ป๋อด้วยแล้วกันนะครับกับการหวนคืนสู่รายการครั้งนี้แดนกระจายกันแน่นอนครับสำหรับแฟนๆอย่าพลาดแล้วกันนะครับนั่นก็คือเรื่องราวที่นำมาฝากท่านผู้ชมในวันนี้หากคุณชอบใจอย่าลืมกดไลค์และ Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้แอดมินด้วยนะครับวันนี้ต้องลาท่านผู้ชมไปก่อนแต่เพียงเท่านี้สวัสดีครับ